อ่าอ่าสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ โอ้โหคูณห้าได้มาแปดบาท อืมโอ้ยเจ็ดสิบหกบาทอะ อ้าว สวยสิคะแบบเนี้ย จวดนะคะ จวดไปเลยจ้า หุยงงว่ะ เบ็ดหลักบาทแตกหลักร้อยแล้วนะคะ เออ โอ้โหหกร้อยแล้วอะ อ้าว โอ้ยพันหกจ้า รอบนี้นะคะ จุกๆกันไปเลยนะคะ โอ้โห อ่าใครนะคะที่อยากเล่นเกมเดียวกับเรานะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เปิด user เพียงขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเล่นได้ถอดได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห big win เหรอโอ้ยได้มาเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่ โอ้โห mega win นะจ๊ะ โอ้โห รุงแคะนะคะ เออ อ้าวซูเปอร์แล้วนะจ๊ะ โอ้โห ก็เล่นชิวๆอะอยู่ดีก็แตกได้มา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม บาทยั่วๆจ้า super mega win นะจ๊ะ โอ้โห พันเจ็ดแล้วนะคะ ตอนนี้นะ เรายังเหลือ free spin อีกหกรอบอะเฮ้ย จัดมา อ่ะโอเคเนาะตอนนี้นะคะเราเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ เกมนี้นะคะเดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่สี่บาทนะคะ สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยบาทเนาะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่น bet อยู่สี่บาทกันก่อนเลยนะคะอ่าวันนี้เราก็ได้เตรียมงบมาอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะอ่าก่อนอื่นเลยเนาะเราต้องไปดูตารางอัตราจ่ายของเขาก่อนเลยนะคะ อ่าค่าการจ่ายเงินของเขานะคะก็จะตามนี้เลย scatter ตัว Y item ของเขาเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y นี่อ่า Y มาอย่างนี้นะคะ อ่า free spin นั่นเองนะคะอ่ะลายของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ อืมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะจ๊ะ หมุนไปเลยจ้า อ่าหือ อ้าว ได้มาเท่าไหร่คะหกบาทนะคะอ้าวบวกมาอีกเจ็ดบาทจุดยี่สิบสตางค์นะคะ อือหือได้มาสิบสามบาทยั่วๆจ้า โอ้โหได้มาหนึ่งบาทอะ อ้าวอีกสองบาท โอ้โหยาวไปเลย ยาวไปจ้า อ้าวตอนนี้นะคะเราได้มาหกบาทแล้วนะเออ อ่าเบ็ดหลักบาทนะคะสามารถทำกำไรได้หลักพันก็ได้นะคะใครจะไปรู้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปกันเลยโอ้โห รอบนี้มา
Okay.
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะมาบวกมาจ้าวายมาอีกโอ้โหสุดยอดไปเลยสี่สิบแปดบาทนะคะ อ้าวไหลยาวก็ได้นะเนี่ยโอ้โหได้มาห้าสิบสี่บาทนะคะโอ้โหยั่วๆกันไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามันจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะ แต่อย่าลืมนะคะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำด้วยเนาะโอ้โหรอบนี้ได้มาสิบสี่บาทว่ะ โอ้โหได้มาอีกแล้ว สุดยอดเลยนะคะเกมนี้นะคะแม่ยี่สิบเก้าบาทยั่วๆจ้า อ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเกมเดียวกับเรานะคะก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะเปิด user เพียงขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเล่นได้ถอนได้เลยนะจ๊ะเฮ้ยปรับ bet ก่อนเลยอ่ะมาแปดบาทกันก่อนเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อือหือได้มาสี่สิบสตางค์นะคะโอ้โหหาจ้าเอ๋นะคะเออลุงแคะจ้าเอ๋โอ้โหได้ free spin อ่ะเฮ้ย โอ้โหมัวแต่แอบมองลุงแคะอยู่นะคะมาลุ้นกันเลย อืมเกลือไปแล้ว อือหือวายมาว่ะ เก้าบาทนะคะ อ๋อเอาไว้ก่อน อือหือ ได้มาสี่บาทอ่ะบวกไปจ้าคูณสองนะคะโอ้โหคูณสามว่ะ อ้าวได้มายี่สิบแปดบาทอะ เออโอ้ยคูณสี่ โอ้โหคูณห้านะต่อไปนะบอกเลย เป๊ะเวอร์นะคะเกมนี้นะคูณไปเรื่อยๆด้วยนะคะ อ่าอ่าสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ โอ้โหคูณห้าได้มาแปดบาท อือหือโอ้โห เจ็ดสิบหกบาทอะ อ้าวสวยสิคะแบบเนี้ย จวดนะคะจวดไปเลยจ้า หุยงงว่ะ เบ็ดหลักบาทแตกหลักร้อยแล้วนะคะเออโอ้โหหกร้อยแล้วอะ อ้าวโอ้โหพันหกจ้า รอบนี้นะคะจุกๆกันไปเลยนะคะโอ้โห อ่าใครนะคะที่อยากเล่นเกมเดียวกับเรานะคะก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะเปิด user เพียงขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเล่นได้ถอดได้เลยนะจ๊ะโอ้โห big win เหรอโอ้ยได้มาเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่โอ้โห mega win นะจ๊ะโอ้โห รุงแคะนะคะเออ อ้าวซูเปอร์แล้วนะจ๊ะ โอ้โห ก็เล่นชิวๆอยู่ดีก็แตกได้มา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม บาทยั่วๆจ้ะ super mega win นะจ๊ะ โอ้โห พันเจ็ดร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะเรายังเหลือ free spin อีกหกรอบอ่ะเฮ้ยจัดมา จัดมาอือหื เกลือทั้งนั้นเลย อ่า ถามจริงเถอะ จะได้แค่นี้จริงเหรอ อือหือ ได้มายี่สิบ บวกมายั่วๆจ้า อ่ะ โอเคเนาะนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เราก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอ้โห ได้มาหนึ่งร้อยสิบสองบาท เฮ้ย ไม่น่าเชื่อจะแตกดีขนาดนี้นะคะ โอ้โห ทุนสองร้อยนะคะ สามารถทำกำไรได้หลักพันนะคะ โอ้โห แจ๋วจ้า คูณสิบหกอ่ะ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบ แม่เจ้า รวมยอดนะคะ เทคแคโอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด บาท ยัวๆจ้า เออ ใครนะคะที่อยากเล่นนะคะ ก็รีบคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆเลยนะคะ อ่า ฝากถอนเพียงขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเล่นได้ถอนได้เลยนะคะ ไม่ติด turn จ้า เว็บตรงมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ โอ้โห หกบาทจ้า อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันเลยนะคะ เออ อ่ะ ขอหมุนไปสักสี่ โอ้โห มาจ้าเอกละ อะไรวะ อืม เกลือนะคะ อ่า อือหือ มันจะคง มันคงจะเอาเราคืนแล้วมั้ง โอ้โห ได้มาแล้ว เป็นไงคะ อ่า มันต้องมาแถวหน้าเรียงกันอย่างนี้นะคะ เออ ถ้า มันแถวหลังก็ไม่ได้นะคะ ต้องแตกแถวหน้าอย่างเดียวเนาะ อือหือ ได้มาแล้ว สี่สิบ สตางค์นะคะ ก็เอาไว้ก่อน เย็ด ก็มาว่ะ โอ้โห สวยๆจ้า ได้มา หกสิบเอ็ด บาทนะคะ แอะ ลุงแคะจ้าเอ๋ อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กำไรเราก็พอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้พูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า